คือสวยมาก เราเห็นดอกนี่ โอ้ยพี่น้องงามแฮงแล้วบอก เดี๋ยวไอจะค่อยๆจอบดูเอา เพราะว่า อืม
ห้าสิบดอก เยอะเลยนะคะทุกคน
นะ โอ้ย สวัสดีอีกรอบทุกคนเลย อี พี สองเนาะ ป่านี่ เมื่อกี้ไอเห็นฝรั่งนะ เขาเจ้าได้เห็ดผึ้งหวานนะ แต่ไอบ่เคยได้เห็ดผึ้งหวานมันเป็นป่าใหม่ของไอนะคะทุกคน มันก็ต้องใช้เวลาเพื่อจะได้ เอาเห็ดผึ้งหวานเป็นของเจ้าของ การหาเห็ดผึ้งหวานนะเราต้องมีที่ประจำพี่น้องเลยถ้ามาเธอแรกนะคะได้ยาก ยากอีหลี จังได้พอมันบ่พออีหลี เห็ดปลอบใจ อันนี้ตัดขาได้พี่น้องเลย แต่เห็ดผึ้งนะเขาบ่พาตัดไอ้ก็บ่ตัด ที่ไผที่มันอีหลี ดินสีนี้ไม่กินนะคะ เนี่ย อันนี้บ่กิน พวกเห็ดไข่หมูนี่พี่น้อง เดี๋ยวเจอดุๆไปเดี๋ยวไอเอาจังเลย นี่ เห็ดดินสีนี้ไม่กินนะทุกคน ที่เป็นหัวแหลมๆแบบเนี้ย หลีกผู้บ่าวฝรั่ง เขาเห็นแล้วเขาย่างเข้ามาเห็นหลายกว่านี้อยู่ได้เห็ดนะ ย่านเขาเข้ามาถาม อืมไม่อยากว่าน้ำข่อยแอก ข่อยก็เลยย่างออกมา ได้อยู่ เริ่มเคี้ยวแล้วพี่น้องเลย เคี้ยวแบบนี้ก็ไม่ค่อยแซ่บปานใดได้เห็ดอันนี้นะ นี่ซ้ำนี้พอดีกิน ฝรั่งอยู่ทางพุ่นหมดก็เลยมาทางนี้ ย่านว่าเขาบ่เห็นไอ้หาบ่เป็นป่าแบบนี้พี่น้องเลย บ่ได้กินน้ำเขาหลายเบิ่งละ ภาวนาให้เป็นเห็ดผึ้งหวานมันจะเป็นเห็ดผึ้งเกาลัด อยากได้เห็ดผึ้งหวานจริงๆ ผึ้งหวานไหม ผึ้งหวานไหมหวานจริงๆด้วยทุกคน โอ้นานๆพอทีหนึ่งพัดหลอดซ้ำ แถมยังมีหนึ่งดอกด้วยนะ <laughs> โอ้ยท้อแท้ ก็ยังดีที่เห็น โอ้ยพุ่นอีกหนึ่งดอกทุกคนเจอแล้ว หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยแล้วทุกคน ถ้าบ่เจอดอกนี่ก็สิบ่เห็นเลยแหละ หาบ่เป็นเนาะดอกน้อยๆนะแม่ อีอืมนางบ่เท่า จนได้ถอดอันนี้ทิ่มละอายก็ได้ เอ้ย ถอดถุงมือละ ถอดแท้ดิซะ แบบนี้ใครอยู่นี่เนาะพี่น้องมันเห็นนะแม่ นี่หนึ่งดอกเห็นไหม เดี๋ยววนอยู่ตรงนี้แหละประมาณสิบนาทีเวลาอายนะการหาเห็ดเนี่ย เห็นดอกเดียวละอายก็สิวน มาแล้วมาแล้ว เรียกเพื่อนเธอมานะ โอ้ย ตัดอยู่บ่ขาเนี่ย ตัด เป็นไร มีความหวังอีกต่อไปพี่น้อง โอ้ย ยองยอหาก่อนนะ คนเรากรีดขอดอกใหญ่ๆ ดอกเล็กคงไม่เจอ ฝั่งนี้บ่มีคนอาจก็เลยเว้าได้สบาย ตัวนี้ สองดอกทุกคน ว้าว ดีใจที่ได้มาฝั่งนี้ โอ้ยทุกคนจ้ะ น้องอาจจะมีอีก สวยเนาะ จะเป็นที่ประจำของตัวเองแล้วเด้อ อืม ไม่ตัดขาแล้วนะทุกคน สวยมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวอาจจะเอายังมาตั้ง เสียงปิดประตูตุบตับตุบตับอีกโคตรโพคน ดีใจจริงๆ โอ้โห งามแท้ ว้าว บ่ใส่แล้วถุงมือ สองดอกมันต้องมีอีก อยู่ไม่ไกลกันค่ะ ดอกที่สี่ แล้วป่านี้ดอกใหญ่เนาะ เฮ้ย มีความหอมอีกแล้ว แวบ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 มีความหอมอีกแล้ว แสดงว่าในตรงนี้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้ยอันนี้เห็ดเบื่อ ดูสายแล้วความหอม พี่น้อยหอมอีหลีเลย นี่อย่างไรนะขาวๆนะ ไม่ใช่ ออกมา หอมอยู่ไหน ต้องนั่งดูไหมอะ เมื่อนี้นะมันบ่มีแสงแดดนะคะ มันก็เลยเป็นครึ้มๆพี่น้องถ้ามีแสงแดดมันก็อาจจะเห็น กว่านี้อยู่เนาะ โอ้ยอยู่ใส่นอกความหอมของอายนี่ โอ้ยดีใจ โอ้ยนาทีแรกที่หันไป อือหือ สวยมากเลย บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ ออกมาจากทางไหน เฮ้ยใบไม้เยอะอยู่นะ เอ้ยสวย นี่อีกดอกนี่อีกดอก อืม แสดงว่าแถวนี้เยอะอยู่นะ ห้าดอกแล้วอ่ะ ห้าดอกใหญ่ด้วย ใส่ลงดู เห็ดเกาลัด ใครเห็น หลบขนาดนี้พี่น้องไอยังเห็น ค่ะสิเป็นของเฮาไปเมื่อลูก ไม่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็วนอีกนะ ว้ายนี่ไง เจ้าเกือบแล้วบอ เกือบแล้วนี่นี่ ไอเอาอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ เป็นไดหลีกคากหลาย เป็นไดเจ้า นี่ ดอกไม่ค่อยใหญ่จะได้อยู่ ปกติก็สิบ่ค่อยเคลียร์ดอกพี่น้องหาเห็ดนะ แต่ว่ามัน มันรีบพอก็ต้องเคลียร์ดูเนาะ มันยังสิเหยียบอีก หันไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะ เผื่อมีอีก วนไป โอ้ยนี่ไง โอ้ยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอันนี้ เห็ดผึ้งอ่าเกาลัด ให้คิดว่ามันยังมีอยู่นะแถวนี้อะแต่มันจะอยู่ไหนแค่นั้นแหละ เพราะว่าพี่พี่น้องเบิ่งเอาความหนาของ เปลือก ของไม้ใช่ไหม คนอีกดอกนึง เวลาเรานั่งนี่เราสิเห็นคนละองศากับยืนนะพี่น้อง นั่งมันสิเห็นกว่าเพราะว่ามันสิเห็นขาเห็ดเลย นี่จ้า ไป การหาเห็ดเนี่ยมันดีตรงที่ ถ้าเห็นดอกเดียวโอ้ยนี่ไงทุกคน โอ้ยยังบ่จบอยู่ <laughs> ปาดพี่น้อง โอ้โหสองดอกนะหนึ่ง ถ้าเห็นดอกเดียวแล้วเราวนสามดอกตอนนี้เขาสิได้หลายเลย มื่นว่ามันสิอยากไหมว่าไอนี่ ทุกคนอาจจะไม่ไปไหนแล้วนะ ไอจะวนอยู่ตรงนี้ ไอได้เกือบสิบดอกแล้วเด้ นี่ ดอกแรกเนาะโอ้ยมันดอกแรก ดอกที่เท่าไรแล้วโอ้ยมันที่เจ็ดที่แปดแล้วบ่ เดี๋ยวไอจะค่อยๆจอบดูเอา เพราะว่าไอดูแล้วมันอยู่ใต้พวก ใบ เต็มเลยทุกคนเอ้ย เราค่อยๆไปเอาเนาะหอมละ มาเบิ่งนี่นี่นี่ ยานเหยียบกับปานนั่น เอาพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เอา สองดอกอยู่นี่ หนึ่ง สอง ต้องมีเยอะกว่านี้แน่เนาะทุกคนเนาะ ปาติโต เห็ดผึ้งอันนี้นะมันถอนง่ายกว่าเห็ดผึ้งที่อยู่ในมอส สวีเดนเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังบอก หากมันอยู่บนลึกไหม พี่น้องก็อยากสิได้เต็มอันนี้แล้วพ่อใหญ่อึ้งอีก พ่อใหญ่อึ้งอีก อึ้งกิมกี่อีก พี่น้องวนน้ำกันเด้อ ไอคิดว่ามันต้องมีอีกแน่นอน ไปไออยากตั้งกล้องเพราะว่าตั้งกล้องปุ๊บแล้วเห็ดมันจะออกกล้อง <laughs> แล้วมันสิโผล่เข้ามาเลยแบบนี้นะ แบบบ่ตั้งใจ และไอก็สิดีใจแบบบ่ตั้งใจนะแม่ ตรงนี้เมื่อกี้นี้เนาะสามดอกตรงนี้ ไปต่อ วันนี้อีกเห็นไหมเห็นไหมทุกคน พี่น้องเห็ดออกหลาย โอ้ยตายสิ บ่อยากเรียนแล้ว <laughs> ขอแยกเข้าป่าเห็ดก่อนได้ไหม โอ้พี่น้องเมืองนี้ป้าด เอ้ย โอ้ยงามแท้ งามแท้เด้อีนางเลย หอมแถวนี้ทุกคน จักอยู่ใส จะมีความหอมไหม อยู่ใสเนาะบัดนี้ โจทย์ยากแท้ละ อืมหอมเลย ใส่ ใครเห็นบ้าง โอ้ยพ่อใหญ่พ้นพี่น้องฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งอยู่ฝั่งบน เห็นบ่ ตะขาบักใหญ่เลย ค่อย บริเวณรอบๆนี้ มี ที่วางกับดักเนี่ย นี่ มาจากไส มีคนดึงขึ้น แถวนี้แหละ คิดว่า เห็นไหมอ่ะ ว่าวนอยู่บน เราก็ได้หลายอยู่เลยพี่น้องเลย เมื่อกี้เนี่ยเห็นตรงนี้ ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นเห็ดนะ เห็นเป็นการตัดขาเห็ดเห็นไหมเนี่ย แสดงว่า มีคนเอาเห็ดเนี่ยเห็นไหม ตัดสดๆวันนี้เลย ป่ะเราลุย ขอเอาบะมดดอกเสื้อไอนี่ เดินมา อีก นิดนึงเลยจากผู้บ่าวเมื่อกี้นี่ นะคะผู้บ่าวก็วนๆเลย แล้วก็เดินอยู่นำอายอยู่นั่นแหละมาอย่างน้อยเจอดอกแรก ดอกสองก็ต้องตามมา แม่นบ่ล่ะนี่โอ้แม่นอยู่แต่ว่านี่เธอกินจนแบบ จับนี่มีสะดุ้งพี่น้องเอ้ย มีดอกเดียวเนาะ แม่นบ่ล่ะ ครึ้มคัก ฝนตกได้ตกดีอีหยังนี่ เห็ดไข่มุกพี่น้อง มันบ่แม่นแล้วดอกเดียวนี่ โอ้พุด พุ่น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  ปลาสายตา สองดอก สายตาอาย ผูทะลุ นี่ เห็นบ่ การเห็ดของแท้ ดอกที่สองของกลุ่มนี้ พูนอีกผู้ อีหยังถอนออกมา ผู้บ่าวบ่เมื่อกี้ได้เห็นเราวนอยู่นี่สงสัยเราเห็นดอกนี่ โอ้ยพี่น้องงามแฮง พาด โอ้ยอยากมาอีกเดียวมื่น ทำยังไงนี่มีแต่ดอกงามๆโอ้ยจังไหนไอ้ก็ขอผู้ใหญ่มาก่อนเถอะเด้อ พี่น้องเอ้ย บ่แล้ว บ่แล้วไม่งั้นมันไม่เสร็จเบิ่งเอา นี่ อือฮึ โอ้นี่อีก โอ้ย ขอ พี่น้องใหญ่ขนาด พี่ใหญ่เราบ่ยากดอกเดี๋ยวไอซิเรียนนอกเวลาเอาก็ได้ อันนี้คือมีคนเห็นนะนี่เห็นมันนี่ เขาเอาปัญหาเห็ดผึ้งน่ะเขาเห็นดอกเดียวปุ๊บนี่ บันเทิงเลยพี่น้อง เออมันต้องมีหมู่อ่ะอยู่ที่ว่าเขาสิเห็นหรือบ่เห็น แต่ตรงนี้ไม่หอมเลยนะ เพราะเธอยืนมันบ่เห็นอะไหม นี่ไงเห็นไหม นี่ไง อืม จะโปะดี ต้องนั่งดู อ๋ออีหยังนี่ เฮ้ย เท่า เอามาอีกฝั่ง ใกล้ๆกัน อืม ดอกสวยมากทุกคน ปาดจิโต โอ้โห อ๋อมันอยู่แบบนี้เนาะเห็ดอันนี้เนาะ ไอ้น่ะ ย่างไวโพด ก็เลยหาบ่พ้อฮู้แล้วบัดนี้ ค่อยจอบเอาพี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ ออกมาสิความหอม สองดอกตรงนี้ คือสวยมาก ฝนก็กระหน่ำลงมาดีดี ฉันหมานมากเลยแกเอ้ย เบิ่งเอาสิเต็มตะกร้าละ ป่าฝั่งพุ่นก็เป็นตาย่าง สะอาดป่าฝั่งพุ่น แต่ว่าถ้าสะอาดอย่างนั้นน่ะ คนก็จะเยอะนะคะ เขาอยู่ฝั่งนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวไอจะยูเทิร์นกลับแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ซีออนผู้ชายให้พามา โอ้ยเห็ดออกกำลังออกไปสิบ่ให้ มามันเป็นไปบ่ได้นะ ใจขาดนะ น้องพี่น้อง เห็นสองดอกอยู่นี่เลย เห็นไหม กำลังจะวนกลับ เจออีกดอก เดิน จะเดินไปหารถแล้ว อันนี้คือไอ้บ่ได้เห็นหัวบ่ได้เห็นหยังแต่ได้เห็นแค่ใบไม้มันโผล่ขึ้นมา ก็เลยเอามือเขี่ยเบิ่ง เป็นเห็ดผึ้งหวานนี่ดี นี่อีกนี่คิดว่า โอ้ไม่ใช่ ไม่มีเพื่อนเหรอ ตามหาแต่เพื่อนเนาะจักไผเอาเพื่อนเราไป ต่อไผละ ไป เหลือแต่พ่อใหญ่พี่น้อง พอเมื่อมาแล้ว ไป มาเบิง มาเบิงผลงาน มาเบิงพ่อใหญ่เราสิซอกไอเด้อ
Yeah, you bring. I got it seedling. Oof, big bullets, huh? Big, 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 big.
ผาแดง ขับรถพาสายฝนมาพี่น้อง ฝนตกใส่ จากดอกปลาที่สองก่อนเพราะมันงามอือฮึสวยจริงๆ เอาหัวเห็ดตัวนี้ไปใส่วันนี้ อันนี้จะไม่มีหนอนเลยนะทุกคนนะป่าแบบนี้ไปเบิ้งละ ว้าว พ่อใหญ่อนุญาตเด้อหมื่นไปอีกจ้า นี่ ป่าที่สองคือเยอะอยู่นะ เฮ้ย เลิศเท่าละ เห็ดผึ้งหวาน จะตากนะคะทุกคนตากทำผลิตภัณฑ์เด้อ กำลังออกนะมันกำลังออกออกได้หลายมือแล้ว ออกออกหลายกว่าป่าแรกของอายไหม นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเกาลัด เอาไว้แบบนี้แหละ มาดูวันนี้ ป่าแรกป่าแรก จากดอกป่าแรก หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ดอกน้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ด นี่เห็ดผึ้งกับแบบยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามดอก ป่านี่ป่าแรกยี่สิบสามดอกแต่นอกแบบตะมุตะมิอันนี้ได้หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบดอก สุดยอดเลย นี่ก็ได้ทั้งหมดเกือบจะ ห้าสิบดอก เยอะเลยนะคะทุกคนถือว่าเยอะที่สุดในรอบ ปีนี้เลย เดี๋ยวจะตัดขาให้เบิ่งเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นี่ สวยงามมากหวังว่า เหมือนแบบว่าไม่มีอันไหนที่เป็นแมงเลยทุกคนจ้ะฝนตกไหลมาหอดเฮือนนะคะ โอ้ยหมานค่ะ หอม โอเคเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย